ครับผมแบทนะครับสำหรับ money นะในวันนี้นะครับ จะพูดถึงการซื้อรถหนึ่งคันนะครับ อย่าง อี พี ก่อนหน้านี้ที่เห็นทำวิดีโอในรถนะครับ แต่ว่าไม่เคยพูดถึงเรื่องรถเลยนะครับ อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงอนอกจากค่างวดรถแล้วเนี่ยในการซื้อรถหนึ่งคัน เราจะมีรายจ่ายอะไรบ้างนะครับ นอกจากค่างวดรถส่วนจะมีรายจ่ายอะไรบ้าง ติดตามดูครับ อย่าง อี พี ก่อนหน้านี้เราจะพูดถึงเรื่องเงินเก็บเผื่อฉุกเฉิน เรื่องลดรายจ่าย แล้วก็เรื่องการจดรายรับรายจ่ายกันมาบ้างแล้วครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะมองข้ามเรื่องงวดรถไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะซื้อรถหนึ่งคันเราก็พอจะรู้อยู่แล้วครับว่างวดรถมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อี พี นี้ผมจะพูดถึงนอกจากค่างวดรถแล้วเนี่ยเราต้องมีรายจ่ายอะไรบ้างครับที่รอเราอยู่นอกจากค่างวดนะครับ ผมจะยกตัวอย่างกรณีที่เป็นรถญี่ปุ่นหรือว่ารถทั่วๆไปนะครับ ซึ่งราคาจะไม่สูงมากนักนะครับ ครับรายจ่ายแรกนะครับที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วก็คือจะเป็นเรื่องของค่าน้ำมันนะครับ ซึ่งค่าน้ำมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะทางที่เราใช้งาน บางคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เน้นจอดที่บ้านเป็นหลักอะไรอย่างนี้ก็อาจจะรายจ่ายในส่วนนี้ก็จะไม่มากนักนะครับ ซึ่งรายจ่ายสำหรับค่าน้ำมันทั่วๆไปนะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรายจ่ายที่สองนะครับก็คือเป็นเรื่องของค่าทางด่วนนะครับ ซึ่งค่าทางด่วนเนี่ยก็คือจะเฉพาะกลุ่มนะครับ กลุ่มที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร แล้วก็ปริมณฑลนะครับ รายการที่สามก็คือเป็นเรื่องของค่าที่จอดรถนะครับ ซึ่งกรณีที่เป็นหอพักหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะครับ จะมีเรื่องของค่าที่จอดรถเข้ามาด้วยนะครับ อาจจะเริ่มตั้งแต่ สามร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ หอพักหรืออพาร์ตเมนต์ที่เราเช่าอาศัยอยู่นะครับ รวมถึงคอนโดด้วยนะครับ บางคอนโดอาจจะมีการเก็บค่าเช่าที่จอดรถด้วยนะครับ รายการที่สี่นะครับก็คือเป็นรายการของการเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับ ซึ่งรถทุกคันจะมีระยะเวลาในการเข้าศูนย์เพื่อเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าตรวจเช็ครถนะครับ ตามเอกสารนัดตรวจเช็คระยะนะครับ อาจจะมีทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลหรือว่าทุกๆ หก เดือนประมาณนี้ครับ รายการที่ห้าก็คือเป็นเรื่องของประกันภัยนะครับ รายการนี้เราต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับ จะมีเฉพาะกรณีที่เป็นซื้อรถใหม่ครั้งแรกนะครับ ที่ทางเซลล์เขาจะแถมประกันชั้นหนึ่งมาให้ด้วย หลังจากครบหนึ่งปีเราก็ต้องมีการชำระประกันภัยรถยนต์นะครับ รายการที่หกก็เป็นเรื่องของพรบนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามีการพูดคุยตอนเราต่อประกันภัยนะครับ เราอาจจะมีการขอให้รวมราคาพรบมาด้วยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ทางผู้ทำประกันให้ไม่ได้แถมพรบมาให้ เราก็ต้องไปต่อพรบเองนะครับ ซึ่งราคาก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ รายการที่เจ็ดก็คือเป็นเรื่องของภาษีประจำปีนะครับ ที่เราต้องชำระทุกๆปีนะครับ ส่วนวิธีการคำนวณเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าคำนวณยังไงนะครับ รายการที่แปดจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นประจำนะครับ อาจจะเปลี่ยนทุกๆปีเลย หรือว่า อาจจะเป็นปีครึ่งหรือว่า สอง ปีเปลี่ยนครั้งนะครับ รายการที่ เก้า ก็คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนยางนะครับ ซึ่งถ้าเกิดข้อแนะนำตามมาตรฐานเนี่ยเขาก็จะแนะนำที่ สอง ปีหรือว่า ห้าหมื่น กิโลนะครับ ยึดที่ว่าตัวไหนถึงก่อนนะครับ ซึ่งราคายางเนี่ยก็มีตั้งแต่เกรดต่ำๆเลยก็ ห้าพัน บาทนะครับ จนถึงหลักหมื่นบาท สองหมื่น บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเกรดยางคุณภาพยางนะครับ รายการที่ สิบ ก็คือเป็นรายการของค่าล้างรถนะครับ ซึ่งค่าล้างรถนี่ก็ขึ้นอยู่กับออปชันด้วยนะครับว่าล้างรถอย่างเดียว เคลือบสีรถหรือว่ามีการดูดฝุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้น รายการที่ สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นเรื่องของของแต่งรถนะครับ อาจจะมีเรื่องของล้อแม็ก เปลี่ยนยาง กล้องติดรถยนต์ ผ้าคลุมรถ แผงบังแดดนะครับ หรือว่าอุปกรณ์เคลือบผิวรถต่างๆนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับว่ามีการใช้อุปกรณ์หรือว่าของแต่งพวกนี้เยอะมากไหมนะครับ สิบข้อ สิบเอ็ดข้อที่เราสรุปไปเมื่อกี้นะครับ
Okay.
มาหารเป็นต่อเดือนนะครับ ว่าเราจะต้องมีเงินเตรียมไว้สำหรับรายจ่ายจิปาถะพวกนี้นะครับ เป็นจำนวนเงินกี่บาทนะครับ ข้อไหนที่ผมไล่ไปแต่ว่าของคุณนี่ไม่มีรายจ่ายส่วนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะตัดออกได้นะครับ ข้อแรกนะครับสำหรับค่าน้ำมันผมจะเอาค่าเฉลี่ยนะครับ ก็คืออยู่ที่ สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ ค่าทางด่วน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ค่าที่จอดรถ ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ เข้าศูนย์ สี่พัน บาทต่อปีนะครับ ครั้งละ สองพัน บาท เข้า สอง ครั้งนะครับ เอ่อ สี่พัน บาทหาร สิบสอง เดือนจะตกอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ ค่าประกันภัยผมเอาค่าเฉลี่ยที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อการต่อประกันภัย หนึ่ง ครั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหาร สิบสอง เดือน ตกเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ค่าพรบเอาค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกร้อย บาทนะครับ หาร สิบสอง เดือน ตก ห้าสิบ บาทนะครับ ค่าภาษีนะครับ อันนี้ผมคิดจากเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท หาร สิบสอง เดือน จะตกเดือนละ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ค่าแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมคิดค่าเฉลี่ยที่ลูกละ สองพัน บาทนะครับ คิดที่เปลี่ยนทุกๆ สอง ปีนะครับ ก็คือเป็น สองพัน บาท หาร ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ตก แปดสิบสามจุดสามสาม บาทนะครับ ค่าเปลี่ยนยางนะครับ ผมคิดที่ค่าเฉลี่ยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เปลี่ยนทุกๆ สอง ปีนะครับ ก็คือเป็น หนึ่งหมื่น หาร ยี่สิบสี่ เดือน ตกเดือนละ สี่ร้อยสิบหก บาท หกสิบเจ็ด สตางค์นะครับ แล้วก็ค่าล้างรถนะครับ หนึ่งร้อย บาท ส่วนเรื่องของของแต่งรถจิปาถะพวกนี้นะครับ ไม่เอามารวมก็ได้นะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นรายจ่ายที่ไม่คงที่นะครับ พอบวกทุกรายการนะครับ ออกมาเป็นตัวเลข ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ บาทต่อเดือนนะครับ แต่ละคนเห็นตัวเลขก็คงจะตกใจเลยนะครับ เพราะว่าแทบจะเท่ากับค่างวดรถของแต่ละคน เราต้องมีเงินส่วนนี้เตรียมไว้เลยนะครับ เพราะว่ารายจ่ายพวกนี้เป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ถึงมันจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่เราก็ควรจะเตรียมเงินในส่วนนี้ไว้นะครับ จากตัวเลขที่ผมเฉลี่ยออกมานะครับ
Okay.
ทุกคนก็สามารถปรับตัวเลขตามความเป็นจริงของแต่ละคนได้นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าตัวเลขก็น่าจะหนีกันไม่มากเท่าไหร่นะครับ อย่างมากก็ อาจจะบวกลบอยู่ที่พันถึงสองพัน บาทนะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขที่หลายคนก่อนจะตัดสินใจซื้อรถเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยว่าเราต้องเตรียมเงินไว้เยอะขนาดนี้นะครับ หลังจากซื้อรถมาแล้ว หลายคนก่อนซื้อรถอาจจะมองแค่เรื่องของค่างวดนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับรายจ่ายพวกนี้มันเกิดขึ้นแน่นอน การซื้อรถหนึ่งคันก็มีรายจ่ายที่ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังวางแผนที่จะซื้อรถนะครับ ว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงนะครับสำหรับซื้อรถหนึ่งคันนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถช่วยให้คุณวางแผนและตัดสินใจเรื่องการซื้อรถได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปสำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ